อันนี้จะ record มันก็จะขึ้นมาบอก
นี่ record ไว้ ไหนอ่ะ
ว่าเรากำลัง record เป็นจุด
อ๋ออ่าอ่า
ช่องนี้นะครับสำหรับตรงนี้จะเป็น background นะครับ
แล้วก็จะซ้อนซ้อนไปจนจบ
อ่าอ่า
เมื่อไหร่ที่จบ
ถ้า
เด็กหญิงอ้อมายังอ่ะ
ใครเข้าไปใน ตัวที่เราถ่ายทอดแล้วก็คือไปที่กล้อง
record นี่เราสามารถกด stop ไปได้นะคะ
อ๋อที่เรา
แล้วก็
กด pause
ตอนนั้นใช่
สามเหลี่ยม
ไว้
ไหมที่เรา
แต่ถ้า
ก่อนได้
ทำกันอ่ะ
คุณ
คือการกด stop คือหยุดแต่
เพิ่งเปิดเข้าไปยังไม่ได้ login เข้าไปจะเป็น landscape
อ่า
ว่าการกด pause
นะครับ จะเป็น
นี่
คือค้างไว้ก่อน
เมนู
ชั่วคราวอ่า
แล้วเราก็มาค่อยมาแบบว่ากดอันนี้อีก
ทำหน้าไปนะ
เรามาต่อก็กด
กดไปเลย
resume
ครูอ้อมาแล้วทำไมอ้อเข้าอัตโนมัติล่ะ
ก็กดผ่านอันนี้นะคะ
ก็คือ ตรงนี้ครับ
กดผ่านลิงก์อะนะ
ใช่ใช่
อ๋อ
touch up กับ
ทีนี้ลองสิ
adjust อะไรแบบนี้ เรื่องปรับแสงเนี่ย
ทีนี้ถ้ากด จะปิดเลยนะ
เรื่อง light เนี่ยเรื่อง light เรื่องแสงเนี่ย
ยัง ลองไปก่อน
ปกติ
อ่ะ
จะสอนจะแชร์อย่างอื่นอาจจะแชร์เว็บอ่ะจะทำยัง
โปรแกรมจะเป็นให้เรา auto เราคลิกถูกก่อน
อ่า
ไง
แล้วเราก็สามารถเร่ง
ถ้าครูปูจะแชร์เว็บครูปูจะทำยังไง
มันเรียกเป็น manual แทน แล้วเราก็ปรับ
แชร์เหรอ
ถ้าไม่อยากจะแบบ
แสงความเข้มความ
ต้อง
ถ้า
สว่าง
เปิดไว้
อยากจะ
ให้
ใช่ไหม
ถ้าสมมติสอนใน PowerPoint เสร็จแล้วครูปูอยาก
ไม่ใช่
ไหนประธานลอง
จะเปิดคลิป
แสงครับ
เขียนสิ
ให้เด็ก
ไม่ใช่แสง
ประธานลองตอบสิ
ใช้โปรแกรมเสริมครับ
เครื่องมือตอบได้ไหม
อันอ๋ออันนี้จะเป็น
อ่ะเครื่องนี้อันนี้มีไหม
อันนี้
ความสามารถเฉยๆครับ
ต้องคิดเครื่องมือ
ไม่รู้ว่าเครื่องมือ
หน้าใสใส่
มีปะ
มันอยู่ตรงไหนอะคะ
face shield ครับ
option เนี่ย option เนี่ย
อันนี้มันเป็น เบอร์ไงมันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือน
A A ตัว A คลิกเลยค่ะคลิกเลยค่ะ
อินโน
อ่า
ดอป่ะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
ใช้ดอไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นเส้น
เออ
แล้วก็เลือกเส้น
แล้วก็เนี่ยเขียนได้เลยเออ
กด HD ครับถ่ายมาก
สมมติว่าครูปู
อ่า เก่งเก่ง
อันโอ้มันขึ้นที่คุณภาพเราด้วย
จะเปิด YouTube ให้เด็กดูละอ่ะครูปูจะทำยังไง
อะไรคะ
โอ้โห
เรา
เปิด YouTube ถ้าเกิดอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
ใช่ เอาครูปูก็ไปแชร์เหมือนเดิมไง
เปิดแชร์เอาไว้ใช่ไหม
ไม่อันนี้ครูปูแชร์เฉพาะอันนี้ครูปูแชร์เฉพาะ
หน้าก็แรงไป
อืม
PowerPoint ต่อให้ครูปูปิดหน้านี้ไปอย่างเงี้ยย่อลง
อ่า
หน้าแล้วอยู่ผมต้องจำอยู่แล้ว
อ่า
มันก็เขาก็จะไม่เห็นอย่าง
ครู
เออ
อื่น
อืม
กูเป็นเลดี้มูน
ทีนี้
เด็กหญิงอ้อตอบสิ
ไม่มีใครว่าตัวเองเราก็เอานะ
ถูกเป้า
ถ้าครูปูจะไปแชร์อย่างอื่นที่ไม่ใช่แชร์อันนี้
อืม
อ๋อไม่รู้แล้วค่ะ
ฮะ
ครูปูก็มาที่ตรงนี้เหมือนเดิม
New share เหรอ
แล้วก็แชร์
ถ้าไม่ตาย
ใช่
เออ
ก็ไก่ตายเป็น
เมื่อกี้แชร์อันนี้
สมมติสมมติ
ครับ
เราจะแชร์อันนี้เรา
เอานี่เลย
ครับ
ก็มาเลือกอันนี้
เออ
แก่อะไรมานะ
แล้วเราก็กดแชร์
แชร์
มานาว
ปุ๊บหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นอันนี้
อ๋อ
รู้ก็เตนะ
ต่อให้เราหยุดไปเข้าอันอื่นเขาก็จะไม่เห็นนะคะ
อืม
กิน
เพราะว่าเราแชร์แค่เฉพาะ
อืม น่าจะพออันนี้
เว็บ หน้าจอเว็บ
อืม
ทีนี้ ถ้าเราจะแชร์อันนี้
ฮะ
โกโปไม่ตรวจงานเด็กครับ
สกรีน
เดี๋ยวเดี๋ยวครูกำลังหา YouTube ให้ลูกดูอยู่ลูกใจเย็นๆ
ปุ๊บกดแชร์เมื่อไหร่เขาจะเห็นทุกอย่าง เห็นยันหน้าจอของเราอะค่ะ
เด็กชายประธานลูก
อันนี้คือข้อเสียของแชร์ทั้งหมด
เด็กชายประธานแกล้งเพื่อนเหรอครับ
เออเด็กชายประธานแกล้งเพื่อน เหนื่อยอ่ะตอบไป
ไม่ฟังเลย
ในโน้ตบุ๊กก็มีอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่
ใช่ใน
ตัว
ค่ะ
โน้ตบุ๊กว่าใช้ง่ายกว่านะ
ดอเนี่ย
ม
เนี่ยอย่างเงี้ยง่ายกว่า
ีทุกอย่างแล้วแต่เวอร์ชันของ
งั้นเราก็ไม่ต้องใช้
เออ
PC ของอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องซื้อปากกาเมาส์
แต่
ใช้ได้ไหม
สะดวกขึ้น
ปากกามันง่ายกว่าไง
สะดวกขึ้นใช่ค่ะ
อืม
อืมอันนี้อ่ะเปิดหน้าอยู่ไหนอะ
ผมซื้อปากกาเซนเจิ้นมาพังแล้ว
มันค่อนข้างสะดวกขึ้น
คว้างทิ้งแล้ว
ตัวนี้กลับมาหน้านั้นยังไงเหรอสวัสดี
อันนี้ ก็หนูย่อไว้ก็คืออันนี้เป็นการแชร์
ถามผู้มั่งซื้อมาเท่าไหร่ปากกาก็
อันนี้เป็นการแชร์แบบสกรีน
กี่พัน
อืม
ถ้าสกรีนแล้วแชร์เมื่อไหร่ไม่ว่าดูจากหน้าจอนั้นสมมุติครูปูไม่อยากครูปูแบบ ไม่อยากให้เขาเห็นไลน์แต่เผอิญเผลอปุ๊บเห็นไหมเขาก็จะ
อืม อืม อืม
เสียงอะไร
เห็นข้อมูลเราหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นแนะนำวิธีการแชร์เวลาสอนนะคะ
อืม
ก็แนะนำให้แชร์เฉพาะโปรแกรมไป
เออเลือกเลือกเอาใช่ไหม
เพื่อ เลือกเอา
อืม
ถ้าสมมติเราจะเปิด
คืออะไร อันเนี้ย
อืม
PowerPoint แล้วก็มาแชร์
อืม
PowerPoint
ทีนี้กลับไปหน้าหลักของเรา
นะคะหน้าของเรา
นี่ลง
หน้าของเราแล้ว
เพราะเรากำลังแชร์ไว้อยู่
ทีนี้เราจะหยุดละ
ถ้าเราไม่แชร์
เราจะหยุดอัดแล้วตอนนี้เราอัดอยู่ใช่ไหมอ่ะเออเรา
ใช่ใช่
คุณประธานลง
อัดละเราหยุดแล้ว
OBS ไว้ไหม
อ๋ออยากจะหยุด
เออเราจะหยุดละ
ลองเปิดดูถ้าลง OBS ไว้
ก็เอ็น
เอ็นเลย
เอาไปติ๊ก
อ่า